ค่ะ ตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะ
น้องวอนขอเจ้าหน้าที่อย่าแย่เจ็บนะคะ น่าสงสารจังเลย
ตอนนี้โรงเรียนของเราได้รับการร่วมมือจากสาธารณสุขอำเภอจังหวัดนนทบุรีนะคะ มาตรวจ ATK แบบปูพรมให้นักเรียนในวันนี้ที่นักเรียนมา จำนวนที่นักเรียนมาวันนี้ก็ครึ่งโรงเรียนค่ะ
บริการตรงหน้าเสาธงนะคะครูประจำชั้นค่ะเช็คตัวเองด้วยนะคะ
นี่รอผลตรวจ ATK จากสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ต้องมีการให้กำลังใจเด็กๆนะคะ ที่ตรวจ ATK นะคะ
ป.1/1
วันนี้เราได้รับการตรวจ
มาป.1
ATK แบบปูพรมนะคะ จากอะไรคะ
อะไรคะรพสตใช่ไหมคะ
FC ครูจิ๋วค่ะ นี่ครูจิ๋วก็จะมาแนะนำนะคะ สาธารณสุขอำเภอ
1/1 ใครรู้ตัวว่า1/1ลุกมาเลย
ตอนนี้เป็นป.1 นะคะ นักเรียนจะเตรียม ATK มาเองนะคะ
เอามาอีกคุณนี่ เอามาให้หมดค่ะเจ้าหน้าที่บอกค่ะ
ต้องมีการให้กำลังใจกันค่ะ
เร็วนะคะเจ้าหน้าที่ร้อนนะคะลูกเพราะว่าชุดมันร้อนมากเลยหนูรีบเดินมาอย่างไวลูก
นี้ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็จะมีการคัดกรองแยกนักเรียนนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนทำไมคะนำอะไรคะ นำ ATK มาเองแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้แยกว่าถ้าเป็นแบบแหย่จมูกก็จะให้มาแหย่กับเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นน้ำลายนะคะ ก็จะมีการแยกไปอีกชุดหนึ่งเพราะว่าจำนวนนักเรียนเราค่อนข้างเยอะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีจำนวนไม่เพียงพอนะคะ ตอนนี้เป็นประถมต้นนะคะ อันนี้เป็นพี่ประถมปลายก็จะรออยู่ ส่วนใหญ่ประถมปลายเราก็จะให้เป็น ATK แบบแหย่จมูกนะคะ มันก็จะแม่นยำแล้วก็ชัดเจนกว่าไหมคะ หรือว่า
ใช่ค่ะ
มีค่าเท่ากัน
แหย่จมูกจะชัดเจนกว่าค่ะ
แล้วคุณครูแหย่ยังคะ
แหย่แล้วค่ะ
<laughs> 2 ขีดใช่ไหมคะ <laughs> ขีดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าผล เมื่อตรวจทั้งโรงเรียนแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะกำลังทำการตรวจ ATK แล้วนี่ก็จะเป็นโต๊ะที่วาง ATK ที่ตรวจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอดูผลจากเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะเอามาวางไว้บนกล่องที่นักเรียนจะเขียนชื่อตัวเองนะคะ โดยเขียนมาจากที่บ้านผู้ปกครองแล้วก็ครูประจำชั้นจะเขียนไว้ให้นะคะ
ตรวจเองนะรอบหน้าตรวจเองเลย
นี่เด็กชายทองทนทานนะคะกำลังตรวจ
ทีละคน แบบไหนแบบแย่นะ แย่นะ แบบแย่นะ โอเค แบบแย่ดีมากเลย เสร็จแป๊บเดียวเสร็จเลยเจ็บนิดเดียว
ไอคนไหนไอคนที่เรายืนยันบอกไปแล้วใช่ไหมว่า
พร้อมหรือยังคะ พร้อมตรวจหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs>
ครูขวาน FC ครูโน้ต
นี่เป็นนักเรียนป.6 แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอนตรวจน้ำลายด้วยตัวเอง จะได้ลดภาระเจ้าหน้าที่นะคะ
ชุดนี้เคยเห็นยังมันจะมีแบบนี้อยู่ แบบนี้อยู่หยิบออกมาลูก โอเคเดี๋ยวก่อนนะชุดอื่น แล้วเปิดฝาน้ำเงินออกลูก ฝาน้ำเงินใส่กล่องไว้ โอเค แล้วก็หมุน ตรงนี้นะ หมุนแล้วจอดนี่ เอานี่ไว้ใต้คาง เอาแบบนี้ไว้ข้างใต้คาง ไอ้ตรงปากเราลูก ลูกปาก แล้วก็หนูบ้วนน้ำลายลงเลยถอดดึงแมสด้วย อมน้ำลายลูก แล้วก็บ้วนบ้วนบ้วนแล้ว ได้เยอะยังลูก เราได้เยอะได้ยัง
หันหน้ามาทางนี้ลูก ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ จาก สาธารณสุขนะคะ ที่ได้ให้เสียสละได้มาตรวจให้กับพวกเรา แล้วก็แสดงความยินดีกับเด็กๆทุกคนในวันนี้นะคะ ผลการตรวจทุกคนปลอดภัยไม่ติดโค วิดเลยเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก
ปรบมือ
แล้วอย่าลืมว่าเราจะต้องมีการป้องกันตัวเองแบบนี้ทุกๆวันรับทราบ โอเคค่ะ ดีมากลูก
ผลการตรวจโควิดแบบเชิงรุกวันนี้นะคะ ของโรงเรียนเราไม่มีใครติดโควิดเลยค่ะ